โจยมนินทร์เปลี่ยนทีมนักดนตรีใหม่เวทีใหม่เลื่อนการแสดง เปลี่ยนมาเป็นไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด นกพงศกรยูกิเพ็ญผการ่วมขึ้นเวทีเรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ถ้าตามสถานการณ์ปกติสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้วันที่5มีนาคม 2565สิแสดงอยู่ที่ตลาดดอนแถม ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามแต่จากสถานการณ์ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโควิดอยู่ทำให้เปิดการแสดงบ่ได้จึงเปลี่ยนแผนใหม่มาเป็นไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดในวันที่8มีนาคม 2565 โดยการ ร่วมขึ้นเวทีของ ยูกิเพ็ญผกาและนกพงศกร ขายตั๋วกันที่100 บาทผ่านกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับการเปลี่ยนทีมนักดนตรีเวทีใหม่ ช่อช้างมิวสิกจังหวัดชัยภูมิเห็นการเปลี่ยนแปลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ร่วมมือกันกับช่อช้างมิวสิก ก็น่าสิเห็น มีการเปลี่ยนแปลงอีหยังเกิดขึ้นบ่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีโปรแกรมที่ on tour กรุงเทพและปริมณฑลช่วงวันที่10มีนาคม 2565 ถึงวันที่20 2565 แต่การ on tour ข้างกรุงเทพ พระมหานครก็ต้องเบิ่งต้องมีการอัปเดตกันมื้อต่อมื้อเพราะว่าสถานการณ์ยังบ่แน่นอนแม้กระทั่งวงเสียงอีสาน ที่มีโปรแกรม on tour ในรอบอาทิตย์นี้ก็ต้องกลับมาทางภาคอีสานมีงานแสดงอยู่ทางจังหวัดมหาสารคามคือกันเดี๋ยวสิเอาข่าวมาอัปเดตให้ฟังเนาะครับพี่น้อง ก็มาติดตามเบิ่งการเปลี่ยนเวทีใหม่กันทีมนักดนตรีของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในยุคหมอลำโควิดเฮ็ดหยังก็ยาก แต่การเป็นวงใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่สู้บ่ได้เนาะครับต้องต่อสู้ต้องรักษาวงรักษาองค์กรไว้น่าเห็นใจสำหรับโจยมนินทร์ ในการดูแลศิลปินดูแลทีมในคณะ เฮ็ดจั่งใดสิหล่อเลี้ยงศิลปินใน คณะได้เพราะว่ามันมีหลายปากหลายท้องบ่มีแต่หัวหน้าวงคนเดียวหรือบอสโจคนเดียว ก็เป็นกำลังใจให้บอสโจหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ให้ได้นะครับถึงแสดงหน้าเวทีบ่ได้เฮาก็มา แสดงผ่านกลุ่มปิดในการไลฟ์สด มาเบิ่งว่าวันที่8มีนาคม 2565 วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมีการเปลี่ยนแปลงไปทางทิศทางใดนะครับ ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ